สวัสดีครับ สมาชิกแฟนราย @spinoza นะครับ ผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ 23 พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากขึ้นนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ซึ่งผมวิจารณ์เองกับมือ เป็นเกม 2 คู่ที่น่าสนใจนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่การเจอกันระหว่างนะครับพาเดอร์บอร์นเปิดบ้านพบกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับพาเดอร์บอร์นตอนนี้ยังรั้งบ๊วยนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมบ๊วยที่เรียกว่าเป็นหมูเขี้ยวตันนะครับเนื่องจากมักจะทำผลงานกินแฮนดิแคปอยู่เสมอนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอต่อดุสเซลดอร์ฟ 0-0 ครับทำให้ยังกินแฮนดิแคปนะครับวันนี้ครับกลับมาเฝ้ารังถือว่าสภาพทีมเนี่ยค่อนข้างพร้อมแล้วก็จะยึดขุมกำลังชุดเดิมไปแล้วนะครับในระบบ 4-3-3 วันนี้ครับเจอกับทางฮอฟเฟนไฮม์ครับซึ่งสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างลอยตัวครับตรงนี้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยเล่นกันแบบไร้แรงจูงใจนะครับแล้วก็ปัญหาหลักของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกครับขาดความดุดันนักเตะอย่างพวกอิซักเบลโฟดิลอังเดคาบาเลเนี่ยยังบาดเจ็บนะครับส่วนที่เหลืออย่างคริสตอฟเบลกาดอิรัสเบบูแล้วก็ทางโรเบิร์ตสกอฟเนี่ยต่างแค่มุ่งมั่นครับแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้แล้วก็เกมรับเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ผมมองนะครับว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยดูแล้วเล่นกันแบบไร้แรงจูงใจนะครับมาเยือนทางเจ้าถิ่นครับซึ่งโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยค่อนข้างน้อยครับแต่พวกเขาเนี่ยเล่นแบบไม่กดดันเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ฮอฟเฟนไฮม์ครับเป็นต่อที่ 0.25 คู่นี้ครับรุ้น2หน้าของทางเจ้าถิ่นเชื่อว่าวันนี้พาเดอร์บอร์นสู้ได้มีมุมเสมอ1แต้มครับเป็นอย่างน้อยเผลอเนี่ยมีมุมเฮเต็มด้วยกันเก็บ3แต้มได้เชียร์พาเดอร์บอร์นนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่เกมคู่หนึ่งนะครับเป็นเกมระหว่างทางบาเยิร์นครับเปิดบ้านพบกับแฟรงก์เฟิร์ตครับบาเยิร์นยังแข็งแกร่งนะครับรั้งจ่าฝูงเกมล่าสุดครับบุกชนะทีมอูนิโอนเบอร์ลินครับ 2-0 ครับวันนี้ครับสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับแล้วก็การจัดทัพจะปรับใช้คิงเล่กมาครับลงตัวจริงประสานงานร่วมกับทางแซชดาร์บี้โทมัสมูลเลอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับเจอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ด้วยเทคาลังครับต่อทางมุนเช่นกันบัตนะครับมา 1-3 แล้วก็เกมรับเนี่ยยังมีปัญหานะครับแต่ผมมองนะครับว่าแฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกับของทางกูซืออาร์ดี้เคเทอร์เนี่ยคงเน้นเกมรับมากขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับทางโซต้าครับยังมีเกมหนักนะครับเจอกับทางดอร์ทมุนด์รออยู่นะครับในกลางสัปดาห์ซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญตัดสินหาทีมแชมป์นะครับตรงนี้ครับเชื่อว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยคงเน้นให้ลูกทีมเนี่ยเล่นแบบประคองตัวมากขึ้นแล้วก็จังหวะ 50-50 เนี่ยคงไม่ผมเข้าใส่เพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้บาเยิร์นครับเป็นต่อ 2.5 ผมมองครับว่าอาจจะเหนือกว่าเยอะแล้วก็ได้ถึงด้วยแต่โอกาสที่จะยิงขาดถึง3เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับกำแพงที่เปิดมาให้บาเยิร์นครับเป็นต่อ 2.5 ครับเชียร์บอลรองเชื่อว่าเนี่ยครับแฟรงก์เฟิร์ตมีมุมสู้ได้แล้วก็ถึงแพ้เนี่ยคงไม่แพ้เละเทะกลับออกมานะครับวันนี้ครับ2ทีมนี้ที่ครับเชียร์ฟุตบอลรองนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเชียร์ทางพาเดอร์บอร์นแล้วก็เชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ